ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
แขกรับเชิญของเรานะครับมีประสบการณ์กับเรื่องของโรคมะเร็งเป็นมะเร็งเต้านมนะครับซึ่งท่านจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์จาก Operation บิม ในการดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาจารย์ทัศวงมารสารครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ยังอยู่กับอาจารย์พิเชษและอาจารย์นำภัยด้วยกันนะครับอาจารย์เป็นครูสอนอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะใช่
นะครับสอนในระดับชั้นไหนครับ
อ๋อสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
ประถมศึกษา
ค่ะ
ซึ่งเวลาสอนหนังสือเด็กก็ต้องสอนทุกวิชา
ใช่ค่ะ
อาจารย์ มีโรคก็คือ
ค่ะ
วันดีคืนดีไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะปีห้าสี่เนี่ย เอ่อจะจะครบกำหนดตรวจละปกติตุลาก็จะไปตรวจที่ศูนย์มะเร็งลำปาง
อืม ครับ
ค่ะเสร็จแล้วพอกันยาก็คลำเจอ
อือฮึ
ใหญ่ขนาดไหนฮะ
คลำ มันประมาณก้อนก้อนขนาดเนี้ยค่ะสองก้อน อย่างนี้สองก้อน
ก็ สักประมาณ
ขนาดเนี้ยค่ะอ่าประมาณเนี้ยค่ะ
สองเซน อ่าประมาณสองเซน
ค่ะสองเซนกว่า
อืม
เอ่อถือว่าใหญ่ไหมฮะอาจารย์
ก็ใหญ่อะถ้าคลำเจอนะ
ค่ะคลำเจอ
ถ้าคลำเจอเอ่อคลำเจอด้วยตัวเองก่อนเลย
ค่ะ
ใช่ก็แข็งแข็ง
ค่ะ
ก็เลยไปหาหมอ
ใช่ก็บอกก็ให้สามีคำดู
อืม
คุณลองจับดูดิซิทำไมมันแข็งแข็งนะมันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้าเป็นมะเร็งนี่มันมันเจ็บหรือไม่เจ็บนะจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าก็พากันไปโรงพยาบาล
อืม คือยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอาจจะเป็นเนื้องอกหรือเป็นอะไรก็ได้แต่พอไปตรวจ
ใช่ยังไม่รู้ อ่าใช่ใช่เพราะเคยเคยคำเคยคำตรงนี้มัน
อ่าแต่พอไปตรวจคุณหมอ
คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวต้อง
เจาะชิ้นเนื้อ
เจาะเจาะก่อนฮะเจาะแล้วก็เอาไปตรวจ
ไปตรวจ
เจาะเสร็จแล้วก็หมอก็นัดอีกอีกเดือนหนึ่งอะยาวนานเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ไปที่ศูนย์มะเร็ง ลำปางก็บอกว่าอ๋อ
อ่าฮะ
ไปตรวจอีกคุณหมอบอกว่า อ๋อตรงนี้มันไม่ทราบนะคุณต้องรอผลจากโรงพยาบาลเพราะตรงนี้มันไปไปรบกวนละเพราะเพราะจะไม่รู้ละ
อืมอืมอืม
อ่าก็รอผลจากโรงพยาบาลที่เชียงราย พอเชียงรายเสร็จคุณหมอก็บอกว่า เออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นนะอ่าคุณหมออย่างเงี้ยนะแต่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่แน่ใจเอ่อคุณหมอว่าต้องคุณต้องไปผ่าตัดเล็ก
นะ อ่าฮะ
ผ่าตัดเล็กก็ไปผ่าตัด
เอาออกเลย
เอาออก ผ่าตัดแบบฉีด ให้เรารู้อะยังรู้อยู่
ครับ
ฉีดยาชาค่ะ
ค่ะใช่ใช่โอ้ยน่ากลัวมาก เขาก็เอาเอามาให้เราดูอะคุณหมอหนูขอดูได้ไหม ก็ดูก็เป็นก้อนสีแดงๆอ่าเหมือืนก้อนเนื้อ
อืม อ ม
แล้วอีกอาทิตย์หน้าให้มา ให้มาดูผลนะไปฟังผลนะค่ะก็พอไปคุณหมอก็บอกว่า
มาฟังผลอ่า
อ๋อ คุณมากับใครอุ้ยสงสัยจะแปลกๆแล้วนะบอกมากับสาม
ทัก ทักไม่ปีกติแล้วอ่า
ใช่เออเชิญสามีมาด้วยนะคะบอก เอ่อคุณเป็นเนื้อร้าย โอ้พอรู้แล้วแบบช็อกเลยอ่ะแบบมึน
อ๋อคือที่ถามก็หาคนมาประคองก่อน
ใช่ช็อกโอ้ยแบบมึน
ว่ามากับใครนะฮะอ่า อ่าฮะ
อุ้ยเราจะตายแล้วเหรอลูกเรายังเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้ก็เครียดมากเลยช่วงนั้นอะมึนหมดเลย
ครับ คิดไม่ถูกเลยว่าจะทำยังไง
คิดไม่ถูกเลยใช่
อ่าฮะ
ก็ เอาผ่าตัดก็ผ่าตัดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็ว่าเออไปนอนนอนนอนรอต้องคิวยาวอะเนาะ คิวยาว
อืม นี่คือโรงพยาบาลที่เชียงราย
ค่ะใช่
จะต้องผ่าตัดคุณหมอคุณหมอบอกขั้นตอนไหมครับว่าต้องผ่าตัดต้องทำอะไรยังไงหลังจากนั้น
อ่าใช่คุณหมอบอกหมดเลยว่า
อ่าผ่าตัดเสร็จแล้วจะต้อง
อ่าแล้วก็ต้องมีให้เคมีบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคมีบำบัดต่อเนื่อง
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะทำการรักษา
ใช่
อ่าแล้วคุณหมอบอกอีกต่อไหมฮะว่าจะมีสภาพร่างกายอะไรยังไง
อ๋อบอกค่ะหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าผ่าตัดเสร็จแล้วนะคุณก็จะต้องมาให้เคมีบำบัดหลังจากนั้นก็จะต้องมีผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อือหืออือหืออ้าวเสร็จตัดสินใจ
ก็ เอ่อผ่าออกทั้งทั้งเต้าเลย
อ๋อคุณหมอตัดออกไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ คุณหมอดูแลดีมากประทับใจมากนะคะคุณหมอดูแลดีมากทุกคนทั้งพยาบาลด้วยดีมาก
อืม อืม ครับอืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกว่าเคสผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
จะต้องไปเอ่อไป ไปหาแพทย์ที่ดูแลเรื่องเคมีบำบัดนะอย่างเงี้ยอ่ะก็ส่งตัวไปค่ะใช่
อ่าต่อเนื่องก็จะส่งตัวไปแพทย์ท่านอื่นซึ่งการให้เคมีบำบัดจะต้องให้กี่ครั้งฮะ
ของพี่นี่สี่ครั้ง
แค่สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
นะฮะ
เอ่อครั้งแรกนี่ก็ผมไม่เหลือแล้ว ผมพี่ไม่เหลือเลยนะครั้งแรก
ห่างจากห่างจากหลังผ่าตัดกี่
ประมาณสามอาทิตย์
สามสัปดาห์ก็เริ่มให้เคมีบำบัด
สามอาทิตย์ค่ะ ใช่
พอเข็มแรกเข้าไป
เข็มแรกเข้าไปประมาณสองสัปดาห์เนี่ยผมพี่พี่สางออกมาอย่างนี้นะหลุดหมดเลยผมพี่หลุด แบบ
ติดมือมาเลย
ใช่
อ่าฮะ
ร่วงเต็มเลยพี่ก็ต้องไปโกนผม
ผมร่วงละ
อ่า
อ่า
มีอาการอย่างอื่นข้างเคียงอีกไหมฮะ
ผมร่วง ข้างเคียงก็คือทานทานข้าวมันทานข้าวไม่ได้ มัน
มีแผลในปาก
มันมันทานข้าวไม่ได้มันไม่อร่อย
ไม่มีรสชาติ
มันไม่มีรสชาติค่ะ
อืม
อ๋อคือคือระบบสัมผัส
อ่าระบบประสาทที่รับรสที่ลิ้นนะคะมันจะไม่มี
ครับ อืม
ค่ะ
นะฮะอ่าแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมฮะ
เอ่อหลังจากนั้นก็ยังดีอยู่ไปเข็มที่สอง
อ่า
ก็ผ่านไปด้วยดีพอหมอนัดเข็มที่สาม จะไปเข็มที่สามอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยพี่เป็นปากพี่เป็นแผล
ครับ
อ่าทั้งหมดเลยแล้วก็กลืนข้าวไม่ได้พี่ต้องปั่นปั่นแล้วดูดเอา
อ่า
เอาปั่นดูดแล้วพี่บอกพี่ไม่ไหวละ ถ้าไม่พาไปหาหมอพี่จะตายละ <laughs> พี่ก็ไปหาหมอนะแต่พี่ไม่เข้าใจเขาบอกว่าให้ไปหาที่โรงพยาบาลพี่พี่คิดว่าไปหาหมอไหนก็ได้พี่ก็ไปหาหมอที่พี่เคยไปเนาะเขาก็ให้ยามาหมอก็บอกว่า
อืม อืมอืม
เอ่อถ้าให้ยาตรงนี้แล้วไม่ไหวเนี่ยไปโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่าฉีดยาไม่ได้คนที่ให้เคมีบำบัดนี่เออหมอคนอื่นจะดูแลไม่ได้ต้องเป็นต้องเป็นหมอที่ให้เคมีอย่างเดียวอ่า
อืม อ่าอ่าถูกต้องนะฮะอาจารย์
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องอ่าก็คือคนไหนที่ดูแลอาการเราอยู่ก็
ใช่ ใช่
อืม
ต้องไปหาท่านนั้น
ใช่
ค่ะ
อ่าฮะ
หมอก็บอกทำไมทำไมเพิ่งมาพี่ก็ไม่ไม่เข้าใจที่คุณหมอพูดว่าไปหาหมอนึกว่าหมอไหนก็ได้เออไม่เข้าใจ
อ๋อ อ่า
ก็คุณหมอว่าอ๋อโอเคไม่เป็นไรก็ ก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตั้งเจ็ดคืนเนี่ย เจ็ดคืนเขาให้ยาฆ่าเชื้อทุกสี่ชั่วโมง
อืม
อืม
พี่ก็เกือบตายเหมือนกันนะ
อืม
นั่นคือติดเชื้อ
ติดเชื้อ
เอ่อคงจะอักเสบ
ค่ะน่าจะใช่
ปากอักเสบหมดเลยเพราะเป็นแผล
อ๋อในช่องปาก
ไม่ได้เลย
เพราะว่าเอ่อหลังจากได้รับคีโมเนี่ย
อักเสบ
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันมันจะแย่ลง
ครับ
เพราะว่ามัน การสร้างเม็ดเลือดมันไม่ทัน
อือฮึ
กับสิ่งตามปกติอะนะคะ
ครับพักฟื้นอยู่เจ็ดวัน
ค่ะไปนอนโรงพยาบาลเจ็ดวันหมอให้หมอให้ยาฆ่าเชื้อ
ให้ยาปะอ่า
ครับ
อ่าตลอดเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นหมอก็ให้กลับบ้าน
อืม อือฮึ
ให้กลับบ้านหลังจากนั้นอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งหมอก็นัด
อือฮึ
นัดมาให้คีโมเข็มที่สาม
ครับ
เข็มที่สี่คุณหมอก็ให้มาอีกก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
ก็ถือว่าครบ
ครบ
อ่า
สภาพร่างกายเป็นยังไง
โอ้แย่มาก <laughs> แย่มากตัวเองเนี่ยเออ ตอนช่วงนี้ให้คีโมนี่ผมร่วงทานข้าวไม่ได้
ผมร่วง เอ่อ
แล้วก็เวลานอนหลับเนี่ย
ระบบขับถ่ายเป็นไงฮะ
ระบบขับถ่ายพี่ก็เออมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าก็เอ่อ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ เออจะมีปัญหาคือกลางคืนพี่นอนหลับไม่ได้เหมือนวิญญาณพี่จะออกจากร่างอะไรอย่างเงี้ยอ๋อจริงๆพี่
หลับไม่สนิทเหรอ
หลับไม่ได้หลับไม่ได้หลับแล้วมันรู้ใจมันจะวิววิวอ่ะใจมันจะวิวเหมือนมันจะหลุดออกจากร่างไปอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะพี่เป็นจริง
เหรอฮะ
อ่าพี่บอกว่าพี่บอกสามีพี่นะคุณต้องนอนข้างๆฉันนะเพราะว่าบางทีแบบมันมันไม่มีแรงอ่ะมันไม่มีแรงมันยกแขนไม่ขึ้นเลย
มันมันวูบวูบ
ใช่มันเหมือนมันจะวุบไปเลยอย่างเงี้ย
อืมเหมือนน้ำมันกำลังจะหมดถังอย่างนั้นนะมาฮะ
เป็น เป็นหนักขนาดนั้นอะค่ะ
อืม
อ๋อ
เป็นจริง
เหรอฮะ
อ่า
จากอาการนี้ก็คือจะเป็นผลข้างเคียง
เป็นผลข้างเคียงจากคีโมนั่นแหละค่ะ
ครับอืม
ๆแล้วก็ร้อนมาก
เพราะว่า อ่าอย่างที่บอกอะว่ามันไม่ได้ทำลายเซลล์มะเร็งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเซลล์ทุกเซลล์ก็โดนหมด
ครับ อือฮึ
นะฮะ
อือฮึ
รรวมทั้งระบบประสาทประเสริฐอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์วิเชษฐ์เจอคนไข้ที่ต้องรับเคมีบำบัดจะมีประสบการณ์แบบนี้เยอะ อย่างกรณีของอาจารย์ทัศวงก็ก็
เกือบทุกราย เกือบทุกราย
อืม
เออ
นะครับ แล้วเขาก็ทรมานมาก
อือ
ค่ะ
นะครับทรมานมาก
หือ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ก็จะทำทำคีโมไม่ไม่ครบ
ไม่ครบคอร์ส
อืม
ไม่ครบคอร์สแล้วก็ยกเลิก
อือฮึ
อืม
อืม
ยกเลิกก็แน่นอนอะอะไรที่จะตามมานะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็
ค่ะ
คือเราเรามีประสบการณ์ตรงนี้มากมาก ซึ่งรวมทั้งพยาบาลนะครับซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยหมอ
อืม ครับ
นะก็เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็หมอก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไง
อืม
ก็มีก็แอบมาใช้ของเรา
ครับ
แล้วก็กลับไปกลับไป รับคีโมต่อจนกระทั่ง
อืม
หาย
ครับ
นะครับคนที่เข้ามาหาเรา
ครับ
นะครับ คือคนที่ไม่มีทางเลือกแล้ว
อืม
คือคนที่สุดท้ายแล้วหลังจากไปทำเคมี
ครับ
บำบัดรังสีบำบัดผ่าตัด ใช้ยา
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง แล้วก็ไม่หาย
อืม
ถึงได้มาหาเรา
ครับ
คือเขาไม่ได้มีความเชื่อตั้งแต่ต้น
อืม
คือมันเป็นเส้นทางสุดท้าย
อืม
ตลอดเวลาหลายหลายปีที่ผ่านมาเราเป็นเช่นนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าโชคดีว่า คนที่เป็นเช่นนี้หลายหลายคนก็อยู่จนกระทั่งสี่ปีห้าปีแล้ว
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้เกิดความมั่นใจตอนนี้
อืม
พอตอนนี้ก็คือว่าคนที่เราจะช่วยมากขึ้นขณะนี้ซึ่งมีจำนวนมากกว่าเยอะเลย คือคนก็ก็คือคนที่ยังพึ่งอยู่กับวิธีการรักษาแผนปัจจุบัน
ครับ
นะซึ่งเราก็สนับสนุนนะครับเราไม่ได้บอกว่าไม่ควรไปนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำเช่นนั้นแล้วไม่มีอาการข้างเคียง นะฮะ จากเม็ดเลือดขาวที่ลดเกล็ดเลือดที่หายไป ปรึกษาเราได้
อืม
แล้วเราก็มั่นใจว่าเราช่วยได้
เราจะไปเสริมให้เขา
นะครับ เสริมให้เขาครับเราจะไม่บอกว่าของเราดีกว่ายาหมอหรอกนะครับ
ครับ
แต่ถ้าหมอจะไม่เชื่อมั่นก็โทรมาหาคุยกับผมก็ได้นะครับ
ครับ
ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วถ้าหากว่าผู้ป่วยไม่สามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้น
ครับ
มันเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ของเรานะครับโครงการที่เราจะช่วยให้คนมีชีวิตอยู่ต่อไปจากการร่วมด้วยช่วยกัน
อืม ครับ
ระหว่างหมอกับนักวิทยาศาสตร์ Operation บิม ครับ
ครับใครบอกว่าบิมมันจะช่วยได้หรือว่ามัน
อ๋อพอดีพี่อ๋อหลังจากนั้นมาพี่ก็ไปเข้าค่ายธรรมชาติบำบัดก็มาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติ
อืม ครับ
พี่บอกเคมีพี่จะพอแล้วนะเพราะมันเยอะมากละพี่อยากรู้เกี่ยวกับธรรมชาติบ้าง
<laughs> เหมือนมันเต็มตัวหมดแล้วใช่ไหม
ใช่มันเต็มตัวไปหมดแล้วเพราะว่ามันมันไม่ไหวละร่างกายเราอย่างเงี้ยอ่าก็
ครับ
ไปเข้าค่ายธรรมชาติบำบัดกลับมาก็มาดูแลเรื่องอาหารการกินเนาะดูเรื่องอาหารมาดูแลเรื่องอาหารเสร็จแล้วก็แต่มันก็ยังไม่มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่มันไม่ดีมากเนาะแล้วหลังจากนั้นมันก็ยังเป็น
อืม ครับ
พี่พี่เป็นฉี่เป็นปัสสาวะกระปริดกระปอยอ่ะ พี่จะอ่า
อืมมีมีปัญหาเรื่องการปัสสาวะกระปิดกระปอย
ใช่ใช่พี่ต้องไปหาหมอถ้าทานยาเสร็จแล้วสักยาหมดประมาณสักอาทิตย์ก็เป็นอีกละ พี่ก็ว่าตรงนี้พี่ไม่รู้จะแก้แก้ไขยังไงเนาะเพราะมันต้องไปหาหมอบ่อยๆก็กลัว
อืม
กลัวเรื่องกินยาใช่ไหมคะ ก็วันหนึ่งก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ สอนสอนเด็กอยู่แล้วก็บอกว่าคุณครูจะนอนสอนนะเพราะว่าครูนั่งสอนไม่ได้ละ ครูไม่มีแรง <laughs> ครูไม่สบายครูไม่สบายครูขอ
นี่ผมเป็นนักเรียนผมจะบอกทำไมครูขี้เกียจอย่างเงี้ย
บอก
จะนอนสอนเลยเหรอ
เขา เขาก็รู้ว่าครูป่วย
อ๋อ
เออเขาเพราะว่าพี่พี่ใส่ผมปลอมไปพี่ก็จะเปิดหัวให้เขาดูว่าหัวครูผมครูนี่นะครูเป็นมะเร็งนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดให้เขาเรียนรู้เคสของของพี่พี่ก็จะเปิดให้ดู
โอ้ คือเหมือนกับเอาประสบการณ์เนี่ยสอนเด็กไปด้วยเลยนะเออผมว่า
ใช่ใช่ใช่ ก็จะเปิดให้ดูว่านมครูโดนตัดไปอย่างนี้นะเพราะว่าครูเป็นมะเร็งนะแล้วก็ให้ดูเป็นยังไงยังไงเงี้ยแล้วผมครูร่วงนะครูใส่วิกมาอะไรเงี้ยเขาก็จะรับรู้เด็กๆก็จะรับรู้ว่าครูไม่สบายเด็กๆเงียบๆนะอะไรเงี้ย
อืม
สอนก็นอนตรวจงานนอนตรวจงานก็อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเพื่อนก็เห็นว่าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็เลยเธอฉันรู้จักน้ำมังคุดนะเห็นเขากินแล้วว่ามันดีนะฉันซื้อมาขวดนึงเขาก็ให้พี่เอาเธอกินสิ เออเดี๋ยวฉันลองกินก่อนเนาะเผื่อมันดีขึ้นก็กินกินน้ำมังคุดไป ตอนเย็นมาไม่ได้ไปหาหมอจริงๆด้วย
อืม
อุ้ยเธอถ้าจะดีเราไปหาผอกันอ่า
อืม
ผอจันทรนะคะเป็นผอพี่เนาะว่าเธอเราไปหาผอกันเผื่อว่าน้ำมังคุดที่ผอกินผอถ้าจะดีฉันว่านะเพราะว่าผอเนี่ยดูไม่แพ้คีโมเหมือนฉันนะ
อ่า อ่า
อ่าใช่ไหมพี่นี่แพ้คีโมพี่นอนอยู่กับที่พี่สอนไม่ได้
ก็คือยังไม่ฟื้นอ่ะยังไงก็ไม่ไม่ไม่กลับมาปกติ
ใช่ใช่พี่ก็ไปคุยกันผอก็บอกกินน้ำมังคุดสิ
อ่า อืม
ผอซื้อเผื่อหนูสิ
อ่า
อ่าไม่รู้จักใช่ไหมเขาบอกเออก็เอาลองมาทานดูแล้วผอกินแคปซูลนี่สิ
อือหือ
เอาผอมีไหมแบ่งให้หนูเออก็มากิน
อืม อ่า
กินน้ำมังคุดอยู่แก้วหนึ่งแคปซูลอยู่สองแคปซูลก่อนนอนพี่กินแค่เนี้ยพี่กินอยู่สี่วัน
ครับ ครับ
ปากที่เป็นแผลอยู่เนี่ยปกติ
จากฤทธิ์ข้างเคียงของเคมีบำบัด
อ่าใช่ที่มันอ่ามันร้อนข้างในเนี่ยคอก็เจ็บหมดอะนะคะกินข้าวไม่ค่อยได้ข้าวเหนียวนี่พี่กินไม่ได้เลยเนาะหลังจากกินน้ำมังคุดกับแคปซูลเข้าไปสี่วัน
อ่า
แผลในปากพี่หายหมดเลยทั้งคอทั้งปากเนี่ยหายหมดเลย
ฮะ
พี่ดีใจนะพี่ดีใจพี่พี่ดีขึ้นอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วพี่ก็ทานข้าวได้เนาะเมื่อก่อนพี่ผอมกระหล่องเลยนะ
อ่า อ่า
ซีดเหลืองมองไม่ใช่เป็นอย่างนี้
นี่ก็ผอมแล้วนะฮะ
ใช่ผอมกว่านี้อีก
เออ เพราะว่าไม่ได้ทานอะไร
ซีดด้วย ใช่
อืม
ใช่พอทานได้ อ่าครั้นี้ก็ทานไปเรื่อยๆสิเพราะดีใช่ไหมดีก็กินข้าวได้อ่ะอ่าประมาณสองอาทิตย์ก็ลองทานข้าวเหนียวอ่าทานข้าวเหนียวเสร็จโอ้ยไม่ร้อนในฮะนะ
ครับ อ่ากลืนได้
ก็ตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้กินข้าวเหนียว
อ๋อก็ถือว่าความเปลี่ยนแปลงหลังจาก
ดี
ผ่านเคมีบำบัด
ครับ
ใช่
คือก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสภาพร่างกายจะฟื้นฟูได้เร็วขนาดนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
สิ่งที่น้ำมังคุดกับแคปซูล
ค่ะสีเขียวค่ะ
แค่วันละสองเม็ด
ใช่
เข้าไปทำทำอะไรในร่างกายของอาจารย์ทัศวงครับ
ครับ ในกรณีนี้ที่ว่าไปซ่อมให้หรือจัดการกับปัญหาที่ปากนะปากเปื่อยหรือเป็นปัญหาตรงนี้
อ่าในช่องปาก
ผมคิดว่าเป็นเป็นผลของน้ำมังคุดมากกว่าแคปซูลนะ
ครับ
เพราะว่าในน้ำมังคุดของเราเนี่ยถ้าหาก ถ้าเราไปดู สิ่งที่อยู่ในนั้น
อืม
มันจะมีคุณสมบัติทุกอย่างเนี่ยในการจัดการกับอาการอักเสบได้อย่างดีแล้วแถมก็เราได้มีการให้คนกินวันละซอง
อื
นะฮะเป็นเวลาสิบห้าวัน
ม
ครับ
แล้วก็ไปตรวจเม็ดเลือดขาวดู เราก็พบว่า ไอ้ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด มันลดลง
ครับ
ลดลงแบบที่เหมาะสมนะครับลดลงและยังมี
อ่า
ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง อยู่คือลดลงในสภาพที่จัดการกับอาการแพ้ทั้งหลายแหล่
อืม
แต่ยังมีความสามารถในการต้านทานสิ่งแปลกปลอม
อือฮึ
นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ อาการอักเสบนะ
ครับ
อาการอักเสบเนี่ยดีขึ้น ผมว่าด้วยน้ำมังคุดเนี่ยอาจจะสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง
อืม
แคปซูลเนี่ยอาจจะช่วยด้วยในแง่ที่ถ้าหากมันมีการติดเชื้ออยู่
ครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้อาการติดเชื้อนั้นหายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ชัดๆก็น้ำมังคุดเนี่ยจะช่วยได้ตรงนี้
อืม ครับ
แล้วถ้าหากว่ายังทานข้าวไม่ได้ช่วงที่ทานข้าวไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย พอทานน้ำมังคุดแล้วทุกคนจะเจริญอาหารดีขึ้น
อ่
นะ
ใช่ค่ะใช่
า
เขาบอกว่า คนที่เป็นอาการสุดท้ายขั้นสุดท้ายของของ ของคนเป็นมะเร็งฮะ
ครับ
เกิดอาการแคคซีเซียใช่ไหมอาจารย์แคคซีเซียก็คือเบื่ออาหาร
อืม
ไม่ทานเลย
กินอาหารแล้วไม่ทานเลยนึกถึงอาหารแล้วก็จะเจ็บเลย
เพราะ กินแล้วมันทรมาน
ใช่
ก็เลยไม่ทานเลย
ครับ
ก็ร่างกายก็สู้ผอมไม่มีพลัง
ก็ ครับ ใช่ครับแล้วก็มีข้อมูลว่าอาการนั้นน่ะ เกิดขึ้นจากร่างกายเนี่ยมีการสร้าง ที เอ็น เอฟ อัลฟา สูงไป
อื
นะ
ม
น้ำมังคุดของเราลดตรงนั้นชัดเจน
อ่าฮะ
มันเมื่อลดตรงนั้นเราก็จะกลับมา กินอยากจะกินนะครับ
อืม
แล้วก็มีการกระตุ้นระบบต่างๆนี่มันทำให้เรากินอาหารดีขึ้นเพราะตัวที่จะช่วยฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนะฮะในเรื่องของการกินอาหารการอาหารการกินเนี่ยก็คือน้ำมังคุด
อื ม
อ่า
อืม
ส่วนไอ้การรักษาไอ้อาการสร้างเม็ดเลือดขาวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยให้มันจัดการกับมะเร็งก็คือแคปซูลจะทำได้ดีกว่า
ครับ อืม
เพราะในการร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้มันก็เลยทำให้อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
สุขภาพก็ดีขึ้น
ค่ะใช่
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ใช่
จากน้ำและก็แคปซูล
ค่ะ ใช่
กลับมาทำงานได้มีพลัง
ใช่แต่พี่ก็ไปศึกษาเรียนรู้นะพอรู้ว่า
ครับ
ทานดีขึ้นพี่ก็ไปค้นข้อมูลใหญ่เลย
อ่า
เกี่ยวกับบิมเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ค้นทางอินเทอร์เน็ตเนาะดูประวัติอาจารย์ทุกคนเลย
ครับ โอ้โห
ว่าทำอะไรมั่งแล้วมันเป็นมายังไงทำไมพี่
ตรวจสอบหน่อย
ทำไมพี่ถึงหายใช่ไหม
อืม
พี่ทำไมพี่ถึงดีขึ้นอ่าเพราะว่ามันแปลกประหลาดอะมหัศจรรย์มากใช่ไหม
ครับ อืม
พี่ก็ตรวจสอบใหญ่เลยว่ามันเป็นยังไงมันมายังไงนะก็ ก็ค้นก็เออจริงๆแล้วก็เขาใช้แล้วก็มาดูซีดีใช่ไหมคะอ่าซีดีที่ของคุณ
อืม
คุณลุงอะไรอะบุญมา
บุญมาบุญมามีคณะ
ใช่
อืม
อ่าครับ
ค่ะ
อืม
ก็ดูหลายคนเลยก็มั่นใจขึ้นเนาะ
ครับ
ความมั่นใจก็ที่ผอไงผอผอเนี่ยดีมากเลย
อ่าฮะ
อืม
ไปทำงานปกติเอ้เราก็บอกว่าผอเดี๋ยวแพ้นะกลับบ้านกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยผอก็ไปทำงานผมทำได้ใช่
อ่า สุดท้ายพอแข็งแรง เออเราก็แข็งแรงตามด้วย
ใช่ใช่
ครับ
กลับไปตรวจสอบเรื่องของอาการมะรงมะเร็งอะไรตอนนี้แล้วก็
อ่าคุณหมอก็บอกว่าไม่ไม่มีเชื้อ
อ่านั่นก็หายไป
ค่ะ
นะฮะคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้น
ร่างกายกลับมาเป็นปกติ
ดีกว่าเก่า <laughs> ค่ะใช่
เลยฮะ ใช้คำว่าดีกว่าเก่าเลยเหรอ
ก็เพื่อนๆเขาบอกว่าเมื่อก่อนเธอก่อนที่เธอเป็นมะเร็งนี่เธอขี้โรคอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
อ่าแล้วตอนนี้เธอแข็งแรงกว่าเดิม
ไอปัสสาวะกระปิดกระปอยหายไปเลยไหม
ก็หายไปเลยไม่เป็นอีกเลย
อันนั้นเป็นอาการของอะไรฮะอาจารย์ครับ
เข้าใจว่ามันเป็นฤทธิ์ข้างเคียงมาจากเอ่อเคโมอะนะคะเพราะว่า
อืม
เอ่อ เพราะอย่างไอ้ระบบประสาทที่จะควบคุมเนี่ยนะคะมัน
โอ้ ครับ
อ๋อ
อาจจะถูกทำลายไปบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
เอ่อตอนนี้ถ้าอะไรมันดีขึ้นมันก็จะดีตามนะคะ
อืมสุดท้ายแล้วร่างกายก็กลับมาสมบูรณ์ภูมิคุ้มกันมันสมดุลเกิ
ดีมาก <laughs> ดี
ครับ
ดขึ้น
ค่ะ
มาก
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะเสริมสองเรื่อง
ครับ
นะครับ
อืม
น้ำมังคุดที่อาจารย์ทัศวงใช้ ถ้าจะต้องใช้ต่อเนื่อง จะต้องเป็นน้ำมังคุดที่ไม่มีการใส่เปลือกเข้าไป
อืม
เพราะในเปลือกเนี่ยมีสารที่มีประโยชน์จริง แต่มันก็มีสารที่ให้โทษเวลาใช้ต่อเนื่องก็คือพวกแทนนิน
ครับ
อือฮึ
ค่ะ
พวกจริงๆแต่บอกแทนนินไม่เห็นเป็นอันตรายเลยเรากินชากินกาแฟก็ได้ใช่ไหมแต่เรากินนิดเดียวนะ
ใช่ อ๋อ
นะฮะแต่ถ้าเรากินชาเข้มๆสักสองแก้ว
ต้องในปริมาณ ครับ
อะไรเกิดขึ้นครับ
อื
ท้องผูกใช่ไหม
มใช่ใช่
อืม
การหดตัวของเนื้อเยื่อมันเกิดขึ้นแล้วถ้าหากว่ากินอยู่ตลอดเวลาทุกวันทุกวันมันเข้าไปในตับเข้าไปในไต
อืม
ครับ
มันก็ทำอย่างนี้กับตับกับไต
อืม
น้ำมังคุดที่ใส่เปลือกจะมีแทนนินสูงมากสูงที่สุด
อืม
มีมากกว่าไอสารที่มีประโยชน์หลายเท่าตัว ไอสารที่มีประโยชน์ก็ช่วยแหละแต่ไอสารที่มีประโยชน์กินเข้าไปมันจะสะสมอยู่ในตับในไต
ครับ
อือฮึ
ก็ต้องเลือก
เพราะฉะนั้นต้องเลือกครับทีนี้ผมผมไม่ได้มีมี
ครับ
มีความมีอคติใดๆทั้งสิ้น แต่ผมพูดตรงนี้เพราะว่าความเรารู้ตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันเราก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าเมื่อกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อย.ก็ได้ออกมาเตือนนะครับคนที่กินน้ำมังคุด
อืม ครับ
แล้วก็เพื่อรักษาอาการข้อเข่า แล้วก็หายนะแต่พอหยุดปุ๊บก็ปรากฏว่าเคลื่อนไหวไม่ได้
อืมฮึ
อ๋อ
นะแล้วก็หมอก็ตรวจดูก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากภาวะไตวาย
ครับ
อ๋อ
อ่าก็คือเกิดขึ้นจากแทนนินกินเข้าไปแล้วไปสะสมอยู่ตรงนั้นเองเพราะฉะนั้นในในท่ามกลางประโยชน์ที่เราจะได้จากน้ำมังคุดที่ทำทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ
สูง อืม ครับ
มันจะมีโทษแฝงมาด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำ นักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเราคือนักวิทยาศาสตร์กลุ่มแรกของโลกที่ทำวิจัยเรื่องมังคุดเรารู้อะไรเป็นประโยชน์อะไรที่เป็นโทษเพราะฉะนั้นเราก็เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นมาใช้ไอ้ที่เป็นโทษที่เป็นแทนนินทั้งหลายเราไม่ใส่เข้าไปในน้ำมังคุดของเราเลยแล้วจริงๆเวลาเราเวลาเราไปบรรยายที่ไหนเราก็พูดตลอดเวลา
ครับ อืม
แต่เวลาที่มันเป็นธุรกิจ
ค่ะ
เวลาที่มันเป็นธุรกิจเขาสกัดไม่เป็นนะนะ
อืม
ถ้าสกัดสิ่งดีไม่เป็นแต่อยากจะได้ จี เอ็ม วัน อย่างที่เรา
อืม
วิธีการง่ายก็ง่ายที่สุดนะบดมันทั้งลูกเลย
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอแน่นอนละไอ้สิ่งที่เราควรจะทิ้งเป็นขยะมันก็กลายเป็นสิ่งที่ให้เรากินนะฮะเพราะกินต่อเนื่องแน่นอนครับสะสมที่ตับสะสมที่ไตนะครับแล้วจริงๆผมไม่ได้พูดเองเพราะว่าผมพูดเองตอนนี้เขาจะหาว่าเราต่อต้านจริงๆนี่คือสิ่งที่อย.พูดเมื่อปีห้าสาม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อย.ก็ยังพูดต่อไปว่ามันอาจจะมีการเสริมด้วยการใส่สเตียรอยด์เข้าไปเพราะว่ามันทำให้มีการครอบคลุมอาการทั้งหลายแหล่ได้
อืม ดูครอบจักรวาล
อ๋อ
อ่าซึ่งจริงๆไม่ใช่เขาไม่ได้ใส่หรอกแต่ที่ใส่ก็คือสารที่อยู่ใน
ครับ
จี เอ็ม วัน ซึ่งอยู่ในเปลือก
ครับ
นะ เพียงแต่เมื่อคุณใส่เปลือกเข้าไปคุณได้ จี เอ็ม วัน จริงแต่คุณได้แทนนินในปริมาณที่มากกว่า
มากเกิน
เออครับ
อ่า
ดังนั้นบริวารนี้ก็คืออยากจะเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชม
ครับ
นะท่านทั้งหลายนะครับ
ก็ต้องเลือกเวลาที่จะเลือกน้ำมังคุดนะครับอย่างที่เราบอกนะครับผลิตภัณฑ์ของ Operation บิม
ครับ ครับ ครับ
นั้นก็มีความคำนึงถึงเรื่องนี้ก็เลยอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ประการที่สองครับ อาจารย์ทัศวง พบว่ามีก้อนเล็กๆตั้งแต่ต้นแต่ไม่ใช่เป็นเนื้องอก ไม่ใช่เป็นเนื้อร้ายใช่ไหมตอนต้น
อ่าค่ะค่ะใช่
คือถ้าหากเราเจออย่างอาการตรงเนี้ย เราจัดการมันแล้วก็หาทางป้องกันมัน เราก็พบว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ขนาดเล็กๆอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องเด็กๆ
<laughs>
ขนาดแปดเซนก็ใช้เวลาแค่สามเดือนสี่เดือน
ครับ อืม
ก็ก็ฝ่อไปหายไปนะฮะจากการกินแคปซูลนะครับก็ก็เกิดขึ้นเนื่องจากเราไปสร้างเม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม ครับ
ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายแล้ว คือพอเราเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเรามี บุคคล
เป็นบุคคลพิเศษ
เป็นบุคคลพิเศษ
อืม
มีมีความพิเศษในการสร้างสิ่งที่ คนอื่นสร้างไม่ได้นะ
ครับ
เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไอ้ความพิเศษตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กินคุมมันซะ
<laughs>
กินคุมมันซะนะครับแล้วคนที่เป็นซิส
อืม
เป็นเนื้องอกปัจจุบันนี้มีเยอะมาก
ครับ
เอ่อมีเยอะมากแล้วก็ มีประมาณว่าหนึ่งในสี่ของผู้หญิงไทยตอนนี้มีปัญหาเรื่องซิสมีปัญหาเรื่องเนื้องอกตามส่วนต่างๆร่างกายเพราะมีการตรวจภายในบ่อยขึ้น
อือฮึ
นะฮะ แล้วส่วนทุกคนก็กลัวว่าในที่สุดมันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าก็ไปผ่าตัดซะ
อืม
ก็อยากจะเรียนว่าโปรดดูในรายการ Operation บิม ของเราจะมีคนที่เป็นอย่างนี้เยอะมาก
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับสามเดือนสี่เดือนอาการเหล่านั้นหายไป หมดหมดเกลี้ยง
ครับ
ไม่เหลือเลย
อืม
นะครับ ง่ายๆจากการกินอาหารให้มันถูกต้อง
ครับ
นะครับนะ
เอาละครับและนั่นก็คือเรื่องราวของอาจารย์ทัศวงศ์นะครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ